สี่นักษัตรปีมหาเฮง พลิกชีวิตสู่เงินล้านใน สาม เดือนแรก เตรียมรับแรงกระแทกจากความรวย สี่นักษัตรปีมหาเฮง เปิดโพยสี่นักษัตรดวงเศรษฐีจับ จังหวะขาขึ้นพุ่งแรงจนฉุดไม่อยู่ พร้อมพลิกชีวิตสู่เงินล้านภายใน สาม เดือนแรกของปี คลื่นเงินทองกำลังถาโถมเข้าหาแบบไม่ทันตั้งตัว ใครจะเป็นผู้โชคดีที่ดวงเปิดรับทรัพย์ใหญ่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ มาเช็คพิกัดความเฮงกันเลย อันดับหนึ่ง ปีมะแม ที่สุดแห่งปีทอง ดวงสำเร็จรอบด้านการงานการเงินความรักพุ่งแรง การงานก้าวหน้ามีเกณฑ์เลื่อนตำแหน่ง มีผู้ใหญ่หนุน ดวงการเงินเปิดช่องรายได้ใหม่แซงเงินเดือน จังหวะทองมาถึงห้ามปล่อยโอกาสหลุดมือ อันดับสอง ปีขาน พลิกวิกฤตเป็นชัยชนะ ปีแห่งการเริ่มต้นธุรกิจ ความท้าทายพาเติบโต จะมีโปรเจกต์ใหญ่เข้าหา ภาวะผู้นำเด่น เหนื่อยแต่คุ้ม ผลตอบแทนสูง อันดับสาม ปีมะเสง ดาวรุ่งพุ่งแรง ผลงานโดดเด่นเป็นที่ยอมรับ มีเกณฑ์เลื่อนขั้นขึ้นเงินเดือน ราบรื่น ผู้ใหญ่และทีมงานเกื้อหนุน และอันดับสี่ ปีกุล มั่งคั่งอย่างมั่งคง ทรัพย์เติบโตเงียบๆแต่ทรงพลัง รายได้เติบโตเป็นขั้นยั่งยืน มีผู้อุปถัมภ์นำโชคลาภก้อนใหญ่มาให้ค่ะ